ปัจจุบันนี้มีการตั้งคำถามถึงกระบวนการผลิตของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากถั่งเช่าเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากที่ถั่งเช่ากลายมาเป็นสินค้าที่มีมูลค่าในตลาดนั้นสูงมากนะครับ แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตถึงผลข้างเคียงที่จะตามมาถ้าบริโภคติดต่อกันเป็นเวลานาน ล่าสุดมีเจ้าของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากถั่งเช่าเจ้าหนึ่งนะครับ ยินดีเปิดเผยขั้นตอนการผลิตถั่งเช่า เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ และก็ยืนยันว่าถั่งเช่านั้นเป็นสมุนไพรที่ให้ประโยชน์ แต่ว่าต้องพิจารณาส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ให้ดีก่อนบริโภค ติดตามในรายงานคุณธีรุต นิมโรธรรมครับ
นี่คือห้องวิจัยต้นแบบการเพาะพันธุ์ถั่งเช่าทิเบตในประเทศไทย พัฒนาโดยศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทน ผู้เชี่ยวชาญด้านเชื้อรากินแมลงศัตรูพืช ผู้ทรงคุณวุฒิคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเป็นห้องเพาะพันธุ์ถั่งเช่าของบริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด โดยวิธีการนำหัวเชื้อของถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตมาเพาะพันธุ์และเลี้ยงให้เติบโตในของเหลว ที่ให้คุณค่าทางสารอาหารคล้ายกับตัวหนอนถั่งเช่าก่อนย้ายเข้าสู่ถังหมักชีวภาพ เพื่อควบคุมอุณหภูมิ แสงและสภาพแวดล้อมให้ใกล้เคียงกับสภาพจริงบนเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งกระบวนการนี้จะช่วยควบคุมปริมาณสารออกฤทธิ์และช่วยป้องกันการปนเปื้อนของโลหะหนักตามธรรมชาติได้ ก่อนจะได้ถั่งเช่าออกมาในลักษณะของแผ่นเส้นใยเพื่อเข้าสู่กระบวนการสกัดต่อไป
ที่เราค้นพบเนี่ยมันก็จะมีสายพันธุ์ที่โตช้านะครับแต่สร้างสารคอร์ดิเซปินนะฮะสายพันธุ์ที่โตเร็วบางทีแทบไม่มีสารคอร์ดิเซปินเลยนะครับเราก็เลยเริ่มจากการเอามาผสมกันนะครับแล้วเราหาตัวที่เป็นไฮบริดจนเราได้ไฮบริดที่เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับก็คือเอาตัวนั้นเนี่ยมาเพาะเลี้ยงนะฮะซึ่งอาหารที่เราใช้เพาะเลี้ยงเนี่ยเราได้จดอนุสิทธิบัตรนะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยอันนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้วนะครับทำให้เราสามารถจำลองปริมาณสารอาหารหรือโปรตีนของในหนอนได้นะครับแต่ว่าเรียกว่ามันจะนิ่งกว่าในตัวหนอนนะครับและที่ที่ที่สำคัญมากก็คือมันปลอดโลหะหนัก
ถั่งเช่าตามธรรมชาติเกิดจากหนอนผีเสื้อชนิดหนึ่งที่กินสปอร์เห็ดเข้าไปจนเกิดเป็นเห็ดราขึ้นมาในลักษณะการพึ่งพาอาศัยกันแบบปรสิตพบได้ที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ฟุตจากระดับน้ำทะเลบนเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้นทำให้ถั่งเช่าตามท้องตลาดราคาสูงถึงกิโลกรัมละกว่าหนึ่งล้านบาทในอดีตครับมีความเชื่อกันว่าถั่งเช่ามีสรรพคุณในการบำรุงร่างกายตามตำราแพทย์แผนจีนซึ่งต่อมาก็ได้มีการวิจัยจนค้นพบว่าสารออกฤทธิ์หลักชนิดนั้นก็คือสารคอร์ดิเซปินทำให้ปัจจุบันมีการนำถั่งเช่ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆให้เหมาะสมตามความต้องการของผู้บริโภคตามตำราแพทย์แผนจีนป่งเฉาชงชินระบุว่าถั่งเช่าเป็นสมุนไพรบำรุงปอดและไตมีฤทธิ์เป็นหยางหรือฤทธิ์ร้อนจึงมักนำมารับประทานเพื่อสรรพคุณด้านระบบการไหลเวียนโลหิตของร่างกายซึ่งถั่งเช่าที่ระบุไว้คือถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตเท่านั้นศาสตราจารย์ดรมนจันทร์เมฆทนระบุว่าปัจจุบันมีการนำถั่งเช่ามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมากมายโดยการสกัดเป็นหนึ่งในวิธีแยกองค์ประกอบทางเคมีของถั่งเช่าออกมาเช่นสารคอร์ดิเซปิน อะเดโนซีน โพลีแซคคาไรด์และอื่นๆที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายผู้บริโภคจึงควรพิจารณาถึงสารจำพวกนี้ก่อนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากถั่งเช่า
สรรพคุณของถั่งเช่าเนี่ยจริงๆเป็นที่ยอมรับมาเป็นพันปีแล้วนะคะ หมอจีนตอนนี้ก็ยัง ใช้ถั่งเช่าในการรักษาโรคอยู่ แต่นี้บางที ที่เขาว่าโฆษณาเกินจริงเนี่ยคือเรียกว่าเขา เอ่อมาเคลมว่ามันรักษาได้ทุกโรค ซึ่งจริงๆตัวถั่งเช่าเองก็ไม่ได้ไม่ได้ช่วยทุกทุกเรื่องนะคะมันจะเก่งกับปอด ไต นะคะเรื่องของ blood circulation การไหลเวียนโลหิต
ทุกวันนี้ดีที่สุดควรจะพิจารณาจากอะไร
พิจารณาจากสารออกฤทธิ์คอไดซิพิน นะคะเพราะว่า ราคาของถั่งเช่าเนี่ยถูกกำหนดโดยตัวนี้เลยถ้าไม่มีสารตัวนี้ก็ทานไปก็จะไม่ค่อยได้ผล
ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ได้อนุญาตจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากถั่งเช่าในสองกลุ่มคือผลิตภัณฑ์สมุนไพรและผลิตภัณฑ์อาหารที่มีถั่งเช่าเป็นส่วนประกอบเพื่อบำรุงร่างกายทั่วไปเท่านั้นดังนั้นการโฆษณาว่าผลิตภัณฑ์จากถั่งเช่าสามารถรักษาโรคได้จึงเป็นการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตและโอ้อวดเกินจริงซึ่งผู้บริโภคควรพิจารณาให้ดีก่อนการเลือกซื้อเพื่อประโยชน์กับตัวผู้บริโภคเองธีรุต นิมโลธรรม ข่าวสามมิติ รายงาน